สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัโทมัสครับ
บ ก้องครับ
โอเคอ่ะวันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้างคะสำหรับเราทั้งคู่เลย
ครับผม
อ่าก็คือจริงๆวันนี้ก็คือแบบได้มาร่วมงานทาง Pomelo นะครับผมก็เป็นแบบ เรียกว่าไงอะ New Store ใช่ไหม New Collection ใหม่
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็น New Concept Store ครับผม ก็จะมีคอลเลคชันใหม่ๆเยอะมากๆเลยครับ แล้วก็
ครับ
รู้สึกว่าแบบคือส่วนตัวผมอะดีใจมากๆเลยที่วันนี้แบบได้มาที่นี่ครับ แบบเหมือนกับว่าเป็นการทำงานออกอีเวนต์แบบเป็นครั้งแรกๆในปีใหม่นี้เลยครับผม รู้สึกว่าแบบเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ได้ดีมากๆเลยครับ
คอลเลคชันนี้มันแบบเหมาะกับพวกเราเป็นยังไงบ้างในแต่ละคนเลยเนี่ย
เหมาะกับพวกเรายังไงบ้างนะครับ ส่วนตัวผมนะครับผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงจังในเรื่องของแบบความสบาย หรือว่าแบบ material ในการแบบ เอ่อ build ของเขามาครับไม่ว่าจะเป็นแบบตัวผ้าหรือว่าแบบตัวถักอย่างเงี้ยครับแบบอยากให้มันตรงตามสเปคของผมครับซึ่ง Pomelo นั้นแบบรู้สึกว่าทำลายออกมาได้สวยมากๆแล้วก็แบบมันใช้ได้จริงบางแบบยีนบางอันอย่างเงี้ยก็คือสวยแบบสวยมากๆเลยอย่างเช่นตัวที่น้องก้องใส่แล้วก็ตัวที่ผมใส่เงี้ยก็คือแบบใส่สบายไม่ต้องซักแบบใส่แล้วมันไม่คันด้วยครับ
อืม ใช่ พี่โทนี่ไม่เคยซักกางเกงเลยนะครับตั้งแต่
ซักซักครับซักซักซัก
อ๋อ
ซักครับ
โอ้ยสองปีครึ่งว่าพี่โทตัวนั้นอะ
ไม่ต้องแบบไม่ต้องแบบต้องดูเนื้อผ้าด้วยว่าแบบเนื้อผ้าไหนแบบมันซักเครื่องได้หรือว่าแบบเนื้อผ้าไหนมันแบบต้องไป
อ่า อ่า
dry clean ครับ
ที่พี่โทเคยซักแล้วมันหดใช่ไหม
ใช่ <laughs> เคยเคยรอบหนึ่ง
ของของก้องอะคอลเลคชันอ่าอันเนี้ยมันตอบโจทย์ตัวเองยังไงบ้างสำหรับไลฟ์สไตล์ตัวเอง
ครับผมก็ผมรู้สึกว่าเป็นแบบมันเป็นเสื้อผ้าที่ยูนิเซ็กนะครับแบบไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยก็สามารถใส่ได้หมดเลยก็
ใช่ครับ
แบบเอ่ออย่างตัวที่ผมใส่เนี่ยผมก็คิดว่าแบบสามารถใส่ใน everyday look ก็ได้นะครับเพราะว่าคือช่วงเนี้ยมันยังเพิ่งผ่านหน้าหนาวมา
อืม ครับ
อากาศยังแบบไม่ได้ร้อนมากผมคิดว่าแบบตัวนี้ก็คือแบบใส่ไปเรียนหรือใส่ไปทำงานก็คือได้เลยแบบไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวทับครับ
ใช่ครับ ใส่ไปแบบเข้าห้องแอร์อย่างนี้ทำงานออฟฟิศอะไรพวกนี้ครับ
ใช่ ถูกต้องครับผม
อืม
อ่ะอ่ะให้ฝากนิดนึงเนาะสำหรับใครสนใจคอลเลคชันนี้กับที่นี่เนาะคอลเลคชันใหม่ด้วยสาขานี้
ครับผมก็พวกเราสองคนนะครับโทมัสก้องก็ขอฝาก
ครับ
Pomelo ด้วยนะครับที่นี่อยู่ที่สาขาเมกะบางนานะครับแล้วก็ตอนนี้มีคอลเลกชันใหม่เริ่มมาแล้วครับเป็นแบบวาเลนไทน์กับตรุษจีนนะครับผมก็
ใช่ครับต้อนรับเทศกาล
ใช่
อย่างดี
พี่ๆทุกคนก็สามารถมาเลือกช็อปกันได้นะครับผมเชื่อว่าต้องถูกอกถูกใจพี่ๆทุกคนแน่
ครับผม ใช่ครับอย่างไรก็ต้องมีหนึ่งสักสักหนึ่ง item ที่จะ
ๆจริง
ทำให้พี่ถูกใจแน่นอนครับ
ถูกต้องครับผม
โอเค เอออ่ะขออัปเดตกันล่าสุดว่าประกาศข่าวดีอะไรเงี้ย
ครับ
อ่า
ที่อ่าไปญี่ปุ่นไปงานแฟชั่นเป็น
ใช
อ๋องาน Fashion Week
ยัง่ไงบ้างสำหรับเอ่อเริ่มมาก็คืองานใหญ่เลยต้นปี
ครับตื่นเต้นมากๆเลยครับผมก็คือแบบอาจจะได้ไปงาน ที จี ซี ครับเป็นแบบเหมือนกับว่าเป็นแฟชั่นโชว์แบบ
ใช่ครับ
อ่าสเกลที่ใหญ่สำหรับญี่ปุ่นครับผม
ถูกต้องครับผม
อ๋อได้ครับเขาว่าเป็นแบบสเกลที่ใหญ่มากๆสำหรับญี่ปุ่นครับแล้วก็แบบสำหรับพวกเราก็คือเป็นงานแรกเลยที่แบบเราจะได้ไปอ่า งานแฟชั่นที่นั่นครับรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆแล้วก็คือส่วนตัวผมอะผมชอบประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วแบบอาหารอะไรพวกนี้ครับรู้สึกว่าทุกอย่างมันอร่อยไปหมดเลยครับแล้วก็แบบไปที่นั่นแล้วก็รู้สึกว่าแบบอากาศดีรู้สึกว่าแบบเราได้เอ้ยเราได้มา
ใช่ครับ
refresh แล้วเหมือนเหมือนกับว่าเราเราไม่ได้มาเที่ยวอะ
อ๋อใช่
<laughs> เราไม่ได้มาทำงานแบบเรามาเที่ยวครับ
ไปพักผ่อนด้วย
ใช่ครับไปพักผ่อนด้วยครับ
การเตรียมตัวการเตรียมตัวยังไงบ้างเพราะว่าเราไปงานแฟชั่นอะเนาะมันก็ต้องมีนิดนึงแหละ
อ่าใช่ครับก็ก็ถ้าเป็นชุดอะก็อาจจะต้องใส่ชุดจากทางแบรนด์ครับผมแต่ว่าวันอื่นเราก็จะอาจจะมีมีการ
ใช่ครับ
fitting ชุดไปเพราะไหนๆก็ไปต่างประเทศสักทีหนึ่งแบบอากาศหนาวด้วยเป็นแบบว่า พออากาศหนาวนี้เราสามารถแบบแต่งตัวได้เยอะ
ใช่ครับ
ก็รู้สึกว่าก็สนุกกับการที่เราจะได้ fitting ชุดไปญี่ปุ่นครั้งนี้ครับผม
ครับจะได้แบบถ่ายรูปสวยๆ มาลงในโซเชียลมีเดียให้พี่ๆทุกคนได้ดูครับ
วางลุคตัวเองไว้ยังไงบ้างสำหรับคู่เรา
จริงๆแล้วปีใหม่นี้นะครับ New Year New Me ผมจะ
เออ
ปรับลุคให้เป็นคนเท่คน cool
เออ
เงียบสุขุม
จากคนเท่แล้วนะก็ดูดูดูน้องด้วย
จะ
ดูน้องก่อนอ่ะดูน้อง
ดูดู
สุขุมลึกลับ
ก่อน
จะแบบจะพูดน้อย
อ่า
ครับ
นะ
พูดพูดน้อยแล้วครับ
อ่ะเอาเอาพี่ก้องพี่ก้องจะว่าไงนะ
ครับผมก้องก็จะปรับลุคให้ดูโตขึ้นสักนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าแบบปีที่แล้วรู้สึกว่ายังเด็กอยู่ปีนี้โตแล้ว
อ่า
กี่ขวบคะปีนี้
ยี่สิบสองแล้วครับโตแล้ว
ปีนี้จะให้ใช้ว่าพี่ก้องได้ยังหรือว่าเป็นน้อง
เอ้ยเกินสิบแล้ว
ใช่เป็นพี่ก้องกับน้องโทครับผม
กล้อง อ่า
ได้ไหมคะพี่โทได้ไหมคะ
ครับ ไม่ได้ครับผมผมอ่าปีนี้เข้าสู่ ยี่สิบห้า แล้วครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ ยี่สิบห้า นะครับ ตอนนี้ยังยี่สิบสี่ อยู่ครับผม
อุ้ย
กำลังจะ Sweet ยี่สิบห้า แล้วครับ อยู่ครึ่งหนึ่งพอดีเลย
เดี๋ยว
ไหนๆก็ข้ามมาข้ามปีแล้วพี่อยากขอถามนิดนึงว่ารีวิวหน่อยเนาะว่าสิ่งที่ได้ไปต่อจาก
อุ้ย
ไปต่อ
เล็บเล็บพี่สวยมากเลยอะ
อุ้ย
เฮ้ย
สิ่งที่ได้สิ่งที่ได้ไปต่อในพันสองพันยี่สิบหกสำหรับคู่เราอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรบ้าง
อืมสิ่งที่ได้ไปต่อใน สองพันยี่สิบหก นะครับพวกเราก็แน่นอนนะครับ เล็บ ไม่ไม่ใช่
เรียบเลยเนาะ
ซีรีส์ซีรีส์ของพวกเรานั่นเองนะครับก็คือ
อ่า
Magic Lover แล้วก็ Unknown Lover ครับ
ถูกต้องนะครับผม
ก็คือ
มันคือ
เป็นเป็นซีรีส์เรื่องที่กำลังจะแบบมาต่อใช่ครับคิด
อ่า
อุ้ยหรือ
ว่า
หรือว่า
ฮะอะไรเหรอ
หรือว่าจะประกาศอะไรใน line up คะ
เฮ้ย
อะไรคะ
<laughs> ทำตามพี่เขาทำไม
ก็เห็นพี่เขาทำอ่ะ
เออหรือมันจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมเอาจริงๆอ่ะ
มีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมหรอครับ
อืมคือจริงๆใช่ครับผมรอ
ก็รอติดตามดูเลยครับ อาจจะมีเซอร์ไพรส์สนุกสนุกมาให้พี่ๆทุกคนได้ดูแน่นอน
อาจจะมีนะ
ในวัน <coughs> ในวัน <coughs> ในวันประกาศครับ line up ครับ
พี่ก้องพี่ก้องว่าไงนะ
เลยในวันประกาศ line up ครับ
ครับ ก็พูดได้แล้วแหละมั้งครับ
หวังหวังได้ไหมหวังได้ไหม
หวังว่า
แฟนๆหวังว่าจะมีแบบนอกจาก Magic Lover จะมีเรื่องอื่นประกาศใหม่อีก
ฝากติดตามเลยครับ อันนี้ฝากติดตามเลยครับ
ยังไงคะน้องก้อง
ครับผมก็เหมือนที่พี่โทบอกเลยครับก็อยากให้ทุกคนแบบรอตอนช่วง line up แล้วกันเนอะ
อืม
ไม่มีใครสะดุดเลยเหรอ
อะไรครับ
ไม่มีคิดจะสะดุดหลุดไปนิดนึงไม่มีเลยเหรอ
ช่วงนี้พี่ออฟเขาปิดห้องดำ
เมกา บางนา เราอยู่นี่นะครับ
แต่ช่วงนี้ห้องดำปิดอยู่นะสามารถพูดได้นะ
พูดไว้ก่อน ห้องดำปิดอยู่แล้วครับ เดี๋ยวน่าจะเปิดแล้วครับ หลังจากนี้
อ่าแล้วแล้วพี่กันพี่กันบอกแล้วพี่กันบอกแล้ว
ไม่ไม่ให้
ล่าล่าสุดเพิ่งเห็นแบบเอ่อที่พี่ออฟไปแบบสัมภาษณ์อูอูบอกว่านี่เริ่มปีมานี่เข้าห้องดำไปประมาณสี่ห้ารอบแล้ว
เราเราอยากจะทำลายสถิติอู่ไหม
ไม่เป็นไรครับไม่ไม่เข้าดีกว่าครับผม
จริงครับเราขออยู่แบบเป็นเด็กดีดีกว่า
ใช่ครับห้องเป็นแบบห้องชมพูได้ไหม
แต่แต่มี
ขอไม่เข้าสักห้องเลยได้ไหมครับ
ครับ
แต่มีแผนหรือยังคะ Magic Lover มีแบบจะทำอะไรยังไงเมื่อไหร่บ้างอะไรอย่างเงี้ยที่พอบอกได้
ก็คือผมอะไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าได้ยินพี่น้ำปิงบอกว่าภายในปีนี้
อ๋อ อืม ครับใช่ครับ
ผมก็เลยขอพูดตามพี่น้ำปิงเลยครับว่าภายในปีนี้แล้วกันเพราะว่าจริงๆยังยังไม่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่
อ่าลอกกันบ้าน
ลอกกันบ้านเพราะว่าพูดพูดตามแล้วแสดงว่าแบบว่า
อืม ครับผม
safe safe ครับแบบว่ายังไงก็ไม่เข้าห้องดำแน่นอน
ครับ อืมครับผม
อ่ะ
เออ
สองพี่น้ำปิงกับพี่เติ้ลกับเฟิร์สเขาเปิดลูกไปแล้ว
เปิดตัวล
ลูกตัวู
ก
ลูก
ลูกเนาะเออโอ๋ยกับน้องเรน
อ๋อ
อ๋อ
นี่
อ๋อ
เบบีเราแล้วเรา
อ๋อครับ
ของเราล่ะคะ
เราจะมี baby ไหมคะ
อืม
ของเราเหรอครับตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลย
ใช่ครับผม
<laughs> ยังไม่ได้คิดเลยครับ
ใช่
จริงครับยังไม่ได้คิดเลยครับผม
รู้สึกว่าตอนนี้ยังยังพวกเรายังยังเด็กอยู่ ถ้าแบบว่ามีลูกอาจจะแบบ
อ่า
ใช
ใช่ครับยังยังไม่พร้อมครับผมครับ
่
แต่เราสิบสองขวบแล้วนะก้องพี่ว่าเลี้ยงได้ละ
คือขอเลี้ยงแมวแม่ยังบอกว่าดูแลตัวเองให้ได้ก่อน <laughs> แล้ว
เออ
ขอ
แสดงว่ายังไม่มี
ยังไม่มีแล้วกันนะครับผม ขอเลี้ยงดูตัวเองก่อนนะ
ครับใช่เหมือนเหมือนกันครับ
เงินก็ไม่ค่อยมีเลี้ยงลูกไม่ไหวแน่
เงินเงินมีครับเงินมี
เพราะอะไร
มี
ไม่ช่วงนี้ก็ให้หมามีดูแลพวกเราก่อนเนาะ
อ๋อใช่
ใช่ครับ
อะ
หมามี
เหรอ อ่ะเสียงมาด้วยมาเสียงมาด้วย
เอออย่าแกล้งอย่าแกล้งกันโอเคอ่ะ
เอ้าไม่มีเสียงเหรอ
ให้พี่เข้าไป insert เสียง
อ๋อโอเค
เออไม่
ครับ
อ๋อหรือว่าถ้าเราทำแล้วแบบพี่ๆทุกคนช่วยกันพูดไหมครับ
ใช่ใช่ใช่พี่ตะโกนได้ไหม
เออ
ครับสามสอง
ยังไงนะ
ให้พวกเราพูดเหรอ
ใช่ครับหนึ่งสองสาม
หมามี
เย้ขอ inner ขอ inner
เออเอออ่ะอีกเรื่องเนาะตอนเนี้ยแบบว่าพี่ๆเราเพื่อนๆเราเนี่ยมันโดนกันเรื่องเยอะคือเรื่องซาแซงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ
ที่แบบหลายๆคนเลยเพราะเราอย่างเราอ่ะเดินทางกันบ่อยบางทีก็เดินทางอะไรอย่างเงี้ยมัน
ครับ
มันมีไหมอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบต้องมาเจอสถานการณ์นอกรอบนอกเวลาอย่างเงี้ย
อืม
ครับผมก็ก็จริงๆถ้าพูดตรงๆก็คือแบบก็มีมีบ้างนะครับแบบประปรายแล้วกันเพราะว่าแบบก้องก็แบบไปเรียนด้วยไงก็แบบว่าคือจริงๆก้องก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบอยู่บ้านเท่าไหร่ก็จะแบบว่าไปนู่นไปนี่ไปนู่นไปนี่ก็อาจจะแบบมีเจอบ้าง
ครับ ใช่ครับ
ครับก็ว่าไงเดีย
การรับมืออ่ะแบบการรับมือดีกว่าเพราะยุคยุคเนี้ยเนาะโซโซเชียลมันโซเชียลมันเร็ว
การรับมือเหรอครับ อืมก็จริงๆก็ผมก็คือจริงๆใครสมมติแบบว่าแบบบังเอิญเจอผมก็แบบเอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับก็แบบว่าไม่ได้อะไรแต่แบบก็จะมีแบบบางครั้งที่แบบมีการบุกจู่โจมบ้างก็จะแบบว่าโอ๊ยเออสวัสดีครับสวัสดี
เฮ้ยแสดงว่ามี
แบบประชิดตัวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็มีบ้างนิดนิดนึงครับผมแบบไม่ไม่บ่อยนานๆทีครับผม
มันมีเหตุการณ์ไหนที่แบบเรารู้สึกว่ามันรุนแรงมากเลย
เพราะถ้าผมเหรอครับผมว่ายังไม่มีนะครับที่แบบรุนแรงมากถ้าสำหรับผมนะ
อืมครับ
มีแบบ
ใช่ครับมีมีตกใจครับ
แบบกำลังแบบจ่ายตังค์เฮ้ยโทษโทษ
ใช่ครับอืม
เออพี่พี่พี่โทอะไรพี่
กำลังใจ
ครับของผมของผมจริงๆของผมไม่ค่อยมีครับเพราะว่าผมไม่ค่อยออกจากบ้านเท่าไหร่ครับ
โทอ่ะ อ๋อ
ใช่
introvert อีกแล้วอยู่บ้าน
ใช่ introvert ครับผมออกออกไปข้างนอกก็
ก็พี่โทอาจจะดูการ์ตูนอยู่ที่บ้านน่ะ
อ๋อ
เล่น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 เกมครับเล่นเกมเล่นเกมอ่านอ่านหนังสืออะไรพวกนี้ด้วยครับ
อะไรครับก็พี่โทดูกับเล่นเกมทั้งวันเลยอ่ะ
ใช่ติดช่วงนี้ติดเกมโทรศัพท์ครับ
อ่ะอ่ะเกมอะไรไหนพูดสิไม่เอาเชสนะอันนี้โกหก
ไม่เอา
มันเออก็คือเอาง่ายๆว่าแต่ละคนก็คือมีเออแบบมีการระวังตัวอะไรอย่างนี้เนาะแบบ
ครับ
ครับ
นอกระเบียบอะไรอย่างเงี้ย
ผม
ก็คือแบบอ่าแบบที่ดีที่สุดก็คือการแบบ save ตัวเองไว้ก่อนครับอืม
ใช่อ๋อแต่ว่ามีครั้งหนึ่งครับแบบว่า <laughs> ตลกอ่ะคือแบบว่า
มามา ตลก
คือคือผมอะบังเอิญเจออาจจะแบบเป็นรุ่นน้องครับผมแบบเอ้ยพี่ก้องขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมแล้วแบบโอ๊ยไม่ได้ครับขอโทษด้วยนะแบบว่าถ่ายไม่ได้ก็เลยแบบว่าหันไปเจอเพื่อนมาดีน้องถ่ายกับเพื่อนพี่แทนก่อนนะ
ไม่แต่เพื่อนเธอมีแต่ดารานะคนรอบข้างเธอแก๊งเราอ่ะ
ในแก๊งเราอ่ะ
<laughs> จริงเหรอ แต่ว่าไอ้ไอ้แก๊งเราอ่ะแบบว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอกันเท่าไหร่
อ๋อคนละเวลา
คนเราเวลาอย่างเงี้ยไอ้ภูก็คือเจอครั้งโอ้เปิดมาสองอาทิตย์แล้วเจอวันเดียว
อืม
อ๋อ
แต่ว่าตั้งแต่เรียนปีหนึ่งมาเจอภูวันสามครั้งนะครับที่มอ
อืมคนละคนละทำเวลา
จบสี่ปี ใช่กับพี่นัทพี่นัทอีกคนหนึ่งเจอสองครั้ง
อ่ะอ่ะ
อืม
ก็แบบไม่ค่อยเจอกันเท่าไหร่
เจออีกทีตอนสอบเลยเปล่า
เจอเออใช่ใช่ครับเจอช่วงสอบ
เอออ่ะโอเค
อ่ะอย่างวันนี้เนาะสุดท้ายแล้ววันนี้เขา gen ห้าเขาเลือก partner
เฮ้ย
วันวันนี้เหรอครับ
เออวันนี้วันนี้เราแบบมีแบบ
ผมรู้แล้วผมรู้หมดแล้ว
จะบอกแล้วใช่ไหม
ผมรู้หมดแล้วแหละ
ยังไง coffee หรือเปล่า
เออเออ
coffee หรือเปล่านะ
คอคอ
กินกาแฟหรือเปล่านะ
คอ coffee คืออะไร
ฮะ
กินกาแฟไหมนะ
ปกติพี่โท
อ๋อ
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 เอ้า
คอฟ coffee อันนั้นเอง
จีโท
ผมผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ครับ
พี่โท โอ้โห
รอลุ้นไปกับน้องๆเลย
ใช่ครับ
มีอะไรฝากถึงน้องๆไหมคะ
นะครับ
เออเออ
ครับผมก็ วิน้องๆเหรอเนี่ยรู้สึกแก่เลย
เออเออเออ เราโตแล้วไงเราสิบสองขวบแล้ว
จริงนี่เรามาอยู่ซีซั่นหนึ่งแล้วเนี่ยน้องเขาซีซั่นสามแล้วอะ
ครับผมก็ฝากถึงน้อง
ครับก็อ่าในการแบบเอาจริงๆก็คือ วันนี้ก็เป็นแบบหนึ่งวันสำคัญสำหรับน้องๆเลยในการเลือก partner ครับเพราะว่าอ่าการตัดสินใจอะไรไปอะอย่างเงี้ยแบบคือการเลือก partner แล้วอะมันก็คือแบบทำงานกับเขามา ตลอดเลยครับผมในแบบการทำงานนี้ของเราก็แบบมาแบบสองปีกว่าแล้วครับก็สู้ๆนะน้องๆเป็นกำลังใจให้นะครับผมแล้วก็อ่าเลือก partner เก่งมากครับ
ๆครับผมก็ไม่ว่าน้องๆจะตัดสินใจยังไงนะครับก็ เป็นกำลังใจให้นะครับทุกคนสู้ๆนะครับ
คร
เออเตรียมัรับน้องไหม
บ
อะไรนะครับ
เตรียมรับน้องไหมของขวัญรับน้องมีไหม
ของขวัญรับน้องเหรอครับ
ของขวัญรับน้อง
เอาว่าแก๊งเราไงแก๊ง
เป็นเป็นเป็นอะไรเหรอครับ
เออ
อ๋อ
อ๋อน้องแพทเหรอ
กิจกรรมกิจกรรมกิจกรรม
น้องแพทจี
แพ็คไหมแพ็ค
ที่ อยากอยากรู้ว่าน้องแพทจะเลือกใครอะครับ
อ่ะเดี๋ยวไปรอลุ้นดีกว่า
อ้าวพี่โทไม่รู้เหรอเนี่ย
ดูดูอ่านอ่านอ่านมาทางนู้นด้วย
อ้าวพี่โทไม่รู้เหรอ ก้องรู้ทุกคนก็บอกได้ทุกคนเลยเนี่ย
เออ
โอ้ยแล้วแล้วแล้วโทมัสเลือกใครอะครับ
ฮะ
อ่าเลือกใครคะเร็ว
ไม่รู้เหมือนกันจำจำไม่ได้อะมันนานแล้ว
เออ
เราอยู่ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งไง
โอ้โห
พูดพูดมาดูแก่เลย
อันนี้เจนห้าแล้วนะลูก
เออ
ครับก็
โอเค
ฝากติดตามนะครับ ดี เอ็ม ดี Friendship Season สามได้นะครับผมทาง
ครับผมก็วันนี้แล้วใช่ไหมครับผมอุ้ยวันนี้น้องๆไปนั่นนี่ น้องๆไป
ไปไปนี่ใช่ใช่ใช่
สยาม
เออเนี่ยเรารู้เยอะแต่เราไม่
ใช่
ก็เมื่อกี้แต่งหน้าเจอกันอยู่
พูดเลยอ่ะ เออ
รู้หมดแล้วเนี่ยจริงๆอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวพิมพ์ให้เดี๋ยวพิมพ์ให้ใน
เออแต่ไม่หลุด
X ตอนนี้เลย
เออเออเดี๋ยวก็ไปโพสเลยนะ
อืม อืมอืมอืม
ตอนนี้เลย
เออ
เขาแต่งหน้าเขานั่งนั่งเป็นคู่ไหม
ครับผม
แต่งหน้าเขานั่งเป็นคู่ไหม
หลุด spoil เหรอ
นั่งคู่กับช่างแต่งหน้าครับอืมนั่งคู่กับช่างแต่งผมครับ
ใช่ครับก็เหมือนเหมือนเห็นนั่งน้องนั่งอยู่อย่างนี้แล้วก็พี่ออสก็นั่งอยู่ตรงข้ามก็นั่งกันเป็นคู่กันนะ
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
แบบนี้นี่เอง
แล้วก็แบบ คนน้องคนหนึงนั่งอยู่พี่แฟร์ก็ยืนอยู่ข้างหลังก็
อ๋
ใช่
เออก็เป็นคู่กัน
อ่าประมาณนั้นครับประมาณนั้น
อ ก็เข้าใจอยู่
ใช่ไหม
ใช่
โอเค
ล่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เด็กๆ insert ค่ะ
อ่ะโทมัสก้องกล้องนี้นะคะ
อ่าหนูไล่จากฝั่งนู้นนะพี่พี่พี่ก้องไล่จาก